เมื่อก่อนนี้วิทยุถ้าเราพูดถึงตัววิทยุเองเนี่ยนะคะคลื่นความถี่ที่เรามีกันอยู่เนี่ยถ้าทั้งประเทศเรามันจะมี500นิดๆเองนะคะเราจะเห็นสถานีมีอยู่เท่านี้แหละมันมากไปกว่านี้ไม่ได้ละนะคะอันนี้คือวิทยุคลื่นหลักที่เรามีอยู่แล้ววันหนึ่งเราก็บอกว่าคลื่นความถี่เนี่ยมันมีจำกัดนะแล้วหน่วยงานไอ้500กว่าเนี่ยมันก็จะไปอยู่กับภาครัฐซะส่วนใหญ่วันหนึ่งก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมเราจะต้องให้แบบ ให้รัฐถือคลื่นกันอยู่ล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคลื่นความถี่มันเป็นสมบัติของชาติมันมีจำกัดอันนี้ว่าเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญนะถ้าเราจะพูดถึงเรื่องการปฏิรูปเนี่ยนะคะก็อย่ากันนั้นเลยนะคะทุกคนต้องมีสิทธิ์ใช้สิไม่ใช่เอาไว้ให้แต่รัฐใช้เพราะฉะนั้นเนี่ย step เนี้ยค่ะเรื่องของการปฏิรูปมันก็เลยเกิดขึ้นวิทยุชุมชนเกิดขึ้นมาในยุคหนึ่งใช่ไหมคะที่เกิดขึ้นมามากมายเป็นคลื่นสั้นทุกคนก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของความถี่ได้ไม่ต้องไปจ่ายเงินสัมปทานอะไรต่างๆนะคะในส่วนที่2เทคโนโลยีนะไอ้เจ้าเทคโนโลยีเนี่ย ทุกคนคุ้นกันอยู่แล้วนะคะว่าในตอนนี้โอ้โหสื่อมันมากมาย Platform มันถาโถมมาใส่เราตลอดเวลาเพราะฉะนั้นในตัวเทคโนโลยีวันนี้ที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันเอื้อประโยชน์กับการเข้าถึงสื่อนะคะณวันนี้เทคโนโลยีทำให้เราแบบ real time ได้นะคะปฏิสัมพันธ์ได้ นะชอบไม่ชอบแสดงออกได้ในเสี้ยววินาทีเทคโนโลยีก็เปลี่ยน Platform เกิดมามากมายตรงนี้ทำให้เกิดจุดเปลี่ยนอีกเหมือนกันสุดท้ายนะคะพฤติกรรมผู้รับสื่อผู้รับสารเองณวันนี้เนี่ยแต่ตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่นะทุกคน มีวิธีการรับสื่อที่เปลี่ยนไปทุกวันนี้คนเรามีเวลา24ชั่วโมงนะคะ24ชั่วโมงเราก็ไปเรียนบ้างไปทำงานบ้างอะไรบ้างแต่ก็จะไม่มีเวลาดูทีวีเพราะว่าในการเสพสื่อที่เป็นการดูหรือการอ่านหรือใช้ตาเองคุณอาจจะต้องหยุดกิจกรรมอื่นเพื่อที่จะมาดูแต่วิทยุไม่ใช่คุณสามารถใช้เวลาของเขาได้24ชั่วโมงเหมือนกันตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะเพราะพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยบางทีเราทำงานไปเราก็เปิดคอนเทนต์ที่เป็นเสียงไปถูกไหมเราก็ยังฟังไปด้วยเราทำงานบ้านคุณแม่บ้านนะคะทำงานบ้านอะไรต่ออะไรไปก็เปิดเสียงฟังไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือก Platform เป็นหรือว่าเราใช้สื่อเป็นเนี่ยเท่ากับว่า audio content เนี่ยมันอยู่กับเราได้24ชั่วโมงเนาะ ถ้าเราจะเปลี่ยนใหม่หรือว่าจะดีไซน์คอนเทนต์อะไรสักอย่างมันก็น่าสนใจว่าเราไม่ต้องไปรอ prime time หรือรอเวลาที่คนว่างแล้วมานั่งตรงข้างหน้าแล้วก็ดูมันเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่เป็นพฤติกรรมผู้บริโภคตรงนี้ก็น่าสนใจที่มันจะมีส่วนที่ทำให้วิธีการคิดของวิทยุเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะทีนี้มีอีกอันหนึ่งที่หลายคนแบบพูดถึงบ่อยก็คือวิทยุดิจิทัลนะคะอ้าวแล้วมันคืออะไรล่ะไอ้ที่เราเปิดปันสตรีมมิ่งออนไลน์มันใช่ไหม ในความหมายจริงๆของกสทช ที่บอกว่าจะทำวิทยุดิจิทัล ขอให้มองว่ามันเป็นอีกหนึ่ง Platform แล้วกันนะคะ เป็นอีก Platform หนึ่งที่จะต้องมีการรับ มีตัวเครื่องรับ มีเสาส่งอะไรต่างๆ ก็เหมือนกับทีวีดิจิทัล ซึ่งมันเปลี่ยนผ่านจากอนาล็อกเดิม อนาล็อกเดิมเราถ้าเป็นพูดถึงวิทยุมันจะมีตัวคลื่นความถี่มันก็ซอยมานะถ้าเป็นคลื่นหลักมันก็ได้แค่ 500 กว่าคลื่น แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่าเราเปลี่ยนสวิตช์วิธีการส่งในเชิงเทคนิคมาเป็นรูปแบบของดิจิทัล มันจะได้คลื่นมากกว่านั้นนะคะ แล้วก็ความชัดเจนในการรับเนี่ยไม่ใช่แบบว่าขับรถไปอ้าวเสียงหายมีคลื่นนั้นคลื่นนี้แทรกความชัดเจนมีมากขึ้น แล้วก็เรื่องของต้นทุนเรื่องของพลังงานอะไรต่างๆ ในการส่งเนี่ยเขาบอกว่ามันประหยัดกว่า การตั้งเสาส่งวิทยุทีหนึ่งเนี่ยโอ้โหกินไฟมหาศาลนะกว่าจะกระจายไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าสวิตช์มาเป็นรูปแบบของ Platform ที่เป็น digital radio แล้วเนี่ยก็เรียกว่ามันน่าจะเป็นส่วนที่มีข้อดีเยอะอยู่ แต่ทีนี้ในการสวิตช์ Platform หรืออะไรต่างๆ ก็ตามเนี่ยมันกระทบทั้งอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามากำกับดูแลหรือดูแลการเปลี่ยนผ่านตรงนี้ก็คือกสทช ณ วันนี้นะคะก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการทดลองออกอากาศ ส่วนต่อไปนะคะที่เราเห็นกันณวันนี้เนี่ย audio หรือว่าคอนเทนต์บน วิทยุมันไม่ใช่แล้วนะ น้อยมากเลยนะ ถ้าเราไม่ได้ขับรถที่เราจะเปิดแบบ FM AM AM ไม่มีแล้วมั้งนะคะ อย่างในคนเมืองนะแต่ต่างจังหวัดอาจจะยังมีอยู่ Audio Content มันขึ้นไปบน Platform ใหม่หมดแล้วล่ะค่ะนะคะ Streaming Platform ต่างๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมายที่จะทำให้เราเสพคอนเทนต์ณวันนี้เราคงไม่ได้แข่งกับสถานีข้างๆ อะไรเงี้ยเหมือนเดิมละโอ้โห ทุกคนคือคู่แข่งหมด แม้แต่สิ่งที่ไม่ได้เป็น audio นะคะเป็นทีวีเป็นอะไรก็ตามเนี่ยตอนนี้เนี่ยเยอะมากมหาศาลนะคะช่องที่เราแข่งด้วยจะเท่ากับจำนวนโทรศัพท์มือถือที่ทุกคนถือกันอยู่ถูกไหมเพราะคุณมีโทรศัพท์มือถือคุณสามารถกดไปเสพสื่อเสพคอนเทนต์อะไรยังไงก็ได้นะคะแต่ก็อย่างที่บอกน่าสนใจว่าหูเราเนี่ยมันสามารถที่จะฟังคอนเทนต์เสียงได้ตลอดเวลาในชีวิตประจำวันที่เราจะทำอะไรต่อไปก็ตามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เห็น ทีนี้ในตัว Platform ต่างๆเนี่ยค่ะ อันนี้เอามาให้ดูว่าแล้ววิธีการหรือว่าตัวรูปแบบของ Platform เองเนี่ยที่ในช่วงแรก ๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรามองนะฝั่งบนก็คือ user generate content ถูกไหมก็คือพวกคนฟัง audience เป็นคนสร้างคอนเทนต์เอง ฝั่งล่างก็คือ PGC คือเป็น professionally นะคะหรือตัวช่องตัว Platform อะไรเองเนี่ยเขาสร้างเอง ฝั่งนี้จะเป็น pre-record แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น live นะคะ Platform หรืออะไรก็ตามที่มันขึ้นมาในช่วงยุคแรกๆมันกองอยู่ 2 ส่วนนี้เท่านั้นเอง ถูกไหมเราก็จะเห็นว่าในการที่ Platform มันเอื้อประโยชน์ในลักษณะแบบนี้มันส่งผลเหมือนกันนะ ว่าอนาคตตัว audience เองมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ตัวอุตสาหกรรม ตัวตลาดที่มีผู้เล่นหรือรูปแบบอะไรต่างๆ ที่เปลี่ยนไป มัน ณวันนี้มันเริ่มกระจายมาอยู่ตรงช่องนี้หรือว่าช่องนี้แล้วด้วยซ้ำอย่าง Clubhouse เองนะคะสร้างมาก็เราเห็นในยุคแรกๆเนาะก็จะเป็นไลฟ์นะคะแล้วก็เป็น UGC ซะส่วนใหญ่กลุ่มฝั่งๆเนี้ยเป็นนะคะทีเนี้ยเทรนด์ตรงนี้มันเริ่มเปลี่ยนละมันเริ่มกระจายมาอยู่ตรงนี้ในแต่ละ Platform ถ้าเราเห็นนะแล้วก็ทำทีนี้ถ้าเราเห็นอะไรบางอย่างเนี่ยเราอาจจะไปนึกต่อได้ว่าเราควรจะไปเลือกใช้ Platform ไหนหรือในการสร้าง Platform ต่างๆ กลุ่มวิทยุเองที่สร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาให้คนฟังมันก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ค่ะก็จะเป็นผู้ผลิตทำเองนะคะแล้วก็ทำแล้วเพื่อกระจายให้คนฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวางหรือ mark จุดถูกเนี่ยเราอาจจะเริ่มมองเห็นว่าแล้วเราควรจะทำอะไรหรือว่าไปอยู่ตรงจุดไหนอันนี้ให้ดูนะคะแล้วมันก็เริ่มกระจายหมดทั้ง3อันเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆอีกส่วนหนึ่งนะคะถ้าเรามองเรื่องของพอดแคสต์เนี่ยหลายคนจะพูดถึงพอดแคสต์ตัวนี้จะเป็น research ที่เอามาให้ดูว่า แล้วในทั่วโลกเองอันนี้ของปีที่แล้วนะคะซึ่งมันอยู่ในสถานการณ์โควิดเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละที่เนี่ยมันอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงณปีนี้หรือปีข้างหน้าหลังจากที่โควิดหายไปเนาะแต่อันนี้เป็นตัวปี 2021 นะคะให้ดูทีนี้ในจุดที่ฟังกันมากๆเนี่ยนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นสีม่วงนะคะสีแดงสีส้ม บ้านเราก็ไม่น้อยนะคะมันเป็นสีแบบอย่างเงี้ยก็แปลว่านะโอกาสหรืออะไรที่มันจะเกิดขึ้นมันน่าจะเป็นแบบนี้สวีเดนนี่จะเป็นSpotify นะคะส่วนใหญ่มันก็เลยแบบขึ้นมาตรงลักษณะนี้เพราะฉะนั้นในโอกาสหรือว่าในสิ่งที่เรามองเห็นเองเนี่ยซอสพวกนี้มันทำให้เราแบบพอที่จะคิดได้หรือพอที่จะคิดออกว่าเฮ้ยแปลว่าเทรนด์หรือว่าตัวพอดแคสต์ที่เรากำลังทำไปเนี่ยโอกาสเติบโตมันยังมีอีกเยอะมากๆเลยนะคะอันนี้ก็เลยจะเป็นข้อมูลที่ทำให้เราได้มองเห็นทีนี้ถ้าเป็นฝั่งของพฤติกรรมเนี่ยผู้บริโภคเองนะวันนี้เนี่ยเขาฟังเพื่ออะไรหรือว่าเขา ฟังไปทำไมนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ถ้าเราลงไปดู research หรืออะไรลึกๆเนี่ยมันก็จะเห็นโอกาสของการทำนะคะว่า เขาต้องการที่จะฟังเพื่อความรู้เนาะเพื่อการแบบเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะหรือว่า Apple Podcast เนี่ยมันเป็นแบบ Platform ที่เป็นแบบ entertainment ที่แบบคนยังเข้าไปฟังเพลงฟังอะไรต่างๆพวกนี้คนยังเข้าไปตรงนี้อยู่อาจจะเป็นด้วยอุปกรณ์เหมือนกันนะคะอุปกรณ์อย่างแบบ ในแต่ละค่ายเนี่ยมันแบบมันไม่เหมือนกันไงมันก็เลยทำให้เราเห็นโอกาสว่า ถ้าแอปนี้หรือแอปนั้นเราจะไปเลือกใช้ตรงไหนอีกอันนึงที่น่าสนใจเนี่ยถ้าเผื่อว่ามองว่า การโมเดลของธุรกิจหรือการทำโฆษณาหรือการฝังอะไรเข้าไปในบางอย่างเพื่อจะทำให้ได้สตางค์กลับมา โมเดลที่เป็น subscription กับโมเดลที่เป็น ad นะคะที่เป็นโฆษณาณวันนี้มันแทบจะแบบครึ่งครึ่งแล้วนะมันครึ่งครึ่งกันแล้วนะคะเพราะว่าคนยังยอมจ่ายเงินเพื่อที่จะไม่ต้องฟังโฆษณาหรือเลือก playlist อะไรต่างๆที่ตัวเองชอบได้นะคะแล้วมันจะมีอีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าคนที่เข้าไปอยู่ในพอดแคสต์เนี่ยเขาแสวงหาความรู้และไอ้ความรู้ที่เขาได้มาเนี่ยมันจะมีการเอาไปบอกต่อหรือเอาไปเล่าต่อด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจว่ามันก็มีอิทธิพลกับ ผู้รับสารหรือว่าผู้ฟังเหมือนกันนะคะก็บอกว่าหลังจากที่ฟังเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะไปเอาไอ้สิ่งที่เราฟังเนี่ยบางทีเราจะหาไอเดียเก๋ๆหรืออะไรนะเราก็จะไปหาจากพวกพอดแคสต์หรือพวกอะไรเงี้ยแล้วเราก็เอาไปเล่าต่อให้เพื่อนฟังนะตอนเช้าก็เอาไปคุยในออฟฟิศหรือว่าเอาไปเล่าให้คนนั้นคนนี้ฟังอันนี้ค่ะก็น่าสนใจเพราะฉะนั้นในเชิงของการหาความรู้หรืออะไรก็ตามในการผลิตคอนเทนต์หรืออะไรที่จะเข้าไปอยู่ในตรงนี้กับการที่เราเห็นพฤติกรรมของคนเนี่ยมันก็เป็นโอกาสหลายๆอย่างเหมือนกันที่จะทำให้เราได้รู้ว่าเราควรจะผลิตอะไรหรือว่าเราควรจะทำอะไรเพื่อให้ตรงกับความต้องการของเขานะคะแล้วก็อันนี้ก็ บอกว่าเนี่ยนะคะถ้าเผื่อฟังแล้วออกเขาไปทำอะไรยังไงนะคะก็ไปเล่าต่อมีการเอาไปเล่าต่อนะแล้วก็ มีการ ไปพูดกับเรื่องนั้นๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เอามาให้เห็นว่าพฤติกรรมต่างๆเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปถ้าเราเรียนรู้พฤติกรรมผู้บริโภคหรือว่าผู้รับสารต่างๆเหล่านี้มันก็จะทำให้เราได้รู้ว่าณวันนี้เนี่ย audio content ต่างๆที่เราทำเนี่ย มันสามารถสร้างอะไรได้เยอะมากเพียงแต่ว่าพอดีไซน์แล้วเราต้องมาคิดต่ออันนี้ก็คือเทรนด์ของการใช้อินเทอร์เน็ตนะมันมีอยู่อันนึงที่ไป ฟัง research อันหนึ่งเขาบอกว่ามี ทุกความเร็วของ speed อินเทอร์เน็ตที่เพิ่มมากสูงขึ้นเนี่ยที่สูงมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้คนถ้าเป็นพวกของคนที่เสพสื่อเก่ามันจะหายกลับลงไปคือกราฟมันจะสวนทางกันซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงแล้วบ้านเราเดี๋ยวนี้ speed อินเทอร์เน็ตนี่แบบ มีแนวโน้มว่าพอ 5G 6G หรืออะไรต่างๆมาแน่นอนว่าคนที่ทำสื่อเก่าต้องเริ่มคิดแล้วว่าถ้าอินเทอร์เน็ตมันเข้าถึงหรือ speed มันรองรับความต้องการได้มากพอเนี่ยนะคะเราต้องคิดว่าเราคงจะต้องมาทำอะไรกันบนนั้นแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้ดูนะเป็นข้อมูลของเมืองไทยแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็ในการเสพ audio content เนี่ยณวันนี้เนี่ยของ research ที่ออกมาเนี่ยก็บอกว่าคนก็ยังฟังยังเสพ audio content อยู่แต่ว่าประเภทต่างๆนะคะที่มีการใช้กันอยู่ก็จะมีเนี่ยอะไรนะฟังดนตรีใช่ไหมคะแล้วก็ฟัง online radio ก็ยังฟังอยู่นะคะแล้วก็กลุ่มหนึ่งก็ฟังพอดแคสต์อยู่ที่ 19.1 แล้วก็ฟัง audio book ก็ยังมีอยู่นะคะเดี๋ยวข้อมูลอย่างนี้แปลว่า audio content เนี่ยคนก็ยังเสพกันอยู่ อันนี้จะเป็นเรื่องของโมเดลการจ่ายเงินนะคะการจ่ายเงินว่าเขาจะยอมจ่ายเงินเพื่อที่จะเป็น member หรือเป็นสมาชิกอะไรเนี่ยเขายอมจ่ายเพราะอะไรนะคะก็เรื่องของราคานะคะก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งเนาะเรื่องของ คอนเทนต์ต่างๆที่เขาชอบหรือไม่ชอบอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เอามาให้ดูกันว่าในการทำต่างๆพวกนี้น่ะถ้านึกถึง คนฟังหรือว่ากลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยเราจะรู้ว่าเราจะทำอะไรให้เขานะคะแล้วเวลาที่เลิกล่ะนะคะ เลิก subscribe เนี่ยเพราะอะไรอาจจะขึ้นราคาอย่างนี้ก็ไม่เอาคอนเทนต์ที่อยากได้คอนเทนต์ที่ชอบถูก remove ออกไปต่างๆก็มีผลทั้งสิ้นทำให้เขาเลิกที่จะจ่ายเงินก็อย่างที่บอกว่าโมเดลธุรกิจเนี่ยทั้งเรื่องของ ad กับเรื่องของการจ่ายเงินเนี่ยมันตอนนี้มันเริ่มเติบโตมาแบบใกล้ๆกันแล้วนะคะจากข้อมูลที่เห็นอันนี้ก็จะได้เห็นว่าวันนี้เนี่ยวิทยุเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ Platform ที่มันหายไปแต่ว่า audio content มันคงยังอยู่แต่มันก็แปลงร่างไปนะคะณวันนี้เนี่ยมันแค่เปลี่ยนรูปร่างแล้วก็เปลี่ยนวิธีการเหมือนสมัยก่อนเนี่ยเมื่อใครพูดถึงแผ่นไวนิลหรือคนมนุษย์ยังฟังเพลงอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าแทนที่เราจะหยิบแผ่นเสียงมาเปิดหรือว่าหยิบแผ่นซีดีมาเปิดหยิบเทปคาสเซ็ตมาเปิดตอนนี้เราดาวน์โหลดมาฟังถูกไหมคะวิทยุก็เช่นกันฉันใดฉันนั้นนะคะ audio content มันคงยังอยู่แต่วิธีการหรือว่ารูปแบบวิธีการส่งเท่านั้นกับการเข้าถึงมันที่มันเปลี่ยนแปลงไปทีนี้อยู่ที่คนทำงานแล้วล่ะว่าอย่างพวกเราเองเนี่ยในตัวเสียงหรือว่าคอนเทนต์ที่เราจะดีไซน์ออกไปที่เป็นการ ให้คนฟังเนี่ยแต่ละ Platform มันก็จะมีธรรมชาติของมันที่ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็ความต้องการของคนฟังหรือกลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกเนี่ยก็ไม่เหมือนกันแล้ววันนี้อย่างที่บอกว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยเครื่องมือดิจิทัลต่างๆมันสุดยอดอ่ะมันดีกว่าเมื่อก่อนเยอะมากแล้วมันก็ฟรีด้วยมันก็มีเยอะนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะทำคอนเทนต์พวกนี้เนี่ยมีเยอะมากนะคะว่าเราจะใช้เครื่องมือยังไงนะย้าย Platform ตอนนี้มันเป็นยุคเดิมเนี่ยมันกำลังจะหายไปแล้วนะคะก็จะฝากไว้ตรงนี้แล้วกัน